เทียบกันก่อนอยังไม่แจกพร้อมครับตอนนี้เทียบให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอพักหนึงนะครับเทียบแบบนี้ครับอันนี้คือแต่ละตัวลองดูสักพักนึงว่าตัวไหนสวยตัวไหนไม่สวยแล้วกัน ส่วนตัวนะผมชอบเควนครับในภาพของคนนะครับค่อนข้างสวยนะเพราะว่าภาพมันจะไม่ค่อยมีสีส้มมาเท่าไหร่ขณะที่นโรบโมน,นาดูค่อนข้างรกและภาพนี้ครับค่อนข้างจะเอกเทศไปน,นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเทียบกัน3ตัวให้ดูขณะดเดียวกันเรามาดูอีกสภาพเลยกว่าใครชอบความสวยความงามใครต้องการจะทำโปรดักต์เทสเน n t แบบนี้ลองดูสิครับตัวไหนสวยกว่ากันส่วนตัวถ้าเป็นโปรดักต์เทสเน็ตผมให้ C ีเดนะตัวนี้เลย C ีเดสพุ่มสุดทางนั้น ผมมองว่าซีแดนทำได้ค่อนข้างดีและก็ละเอียดในรายละเอียดครับการสะท้อนภาพของโปรดักต์อย่างชาัดเจนไปที่ตัวกระเบื้องนั้นแนะค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวเห็นไหมครับว่าแต่ตัวมีสเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันมีเอกลักษณ์ที่อาจจะแตกต่างกันดังนั้นคำถามต่อคือแล้วเราจะเลือกตัวไหนล่ะเ,เราลองไปดูกันต่อครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูสักหนึ่งร้อยภาพดีกว่ามาดูรัวพร้อมกันนะครับและจะมีพร้อมแจกระหว่างทางไปด้วยอันแรก เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนใช่ไหมครับมีรูปลงโซเชียลกันแล้วหรือยังครับหากยังไม่มีวันนี้เอามาแจกเบาๆครับเป็นประมาณนี้จากฟังแรกครับดูค่อนข้างหลอนนะครับมาเรื่อยๆแอบฮาแล้วใช่ไหครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมใช้พร้อมอยากได้แบบพีคลาโขดประมาณนึงนะครับเป็นชื่อหนังเนาะแต่ว่าเขาไม่เข้าใจเขาเลยเอาภาาของมีคูมานั่นเองนะครับดังนั้นท้อมตัวแรกจะแจกนะ20นาทีนะครับไปครับ นี่คือพร้อมครับสามารถลองถ่ายไปใช้ได้เลยครับเป็นพร้อมที่คุณกำลังจุดไฟอยู่และข้างหลังมันจะมีหน้าของตัวอะไรต่างๆที่น่ากลัวตามที่คุณต้องการได้คุณก็แค่เปลี่ยนพร้อมว่าคุณอยากให้เชรัเตอร์เนี้ยมีคือใครนะครับก็สามารถดึงได้เลยแต่ละละักมีโดเรมอนมีอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะครับก็อยู่ที่คุณครับว่าอยากจะตั้งเป็นแบบไหนนั่นเองตัวต่อมานะครับผมมองว่าเรื่องของควนผมยกให้ number no. one เลยครับคือนาโนบานนาครับ ทำเรื่องของคนได้ค่อนข้างเก่งครับเดี๋ยวดูค้อมกันว่าเป็นยังไงบ้างคุณเห็นไหมครับเรามีเสื้อผ้าหลากหลายมากมายผมเอาเสื้อผสม,มกับคนทางฝั่งซ้ายซึ่งไม่ใช่ผมนะครับแต่เป็น AI. เอไอออกมาเป็นคนตรงกลางแน,น่เปียเนะทุกอย่างที่อยู่ในรูปนี้เอามาสวมเสื้อได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่สามารถทําได้ออกมาและกับคนนี้หน้าตาจะไม่เปลี่ยนแปลงใหม่ ถ้าดูตัวต่อมากับเทสบอกให้เควนสามครับเป็นสามจากรีบาบายนั้นทำเลสได้ค่อนข้างเก่งครับไปดูกันว่าภาพของเขาสวยงามขนาดไหนอ่าสวยไหมครับทำให้ชาลันได้เลยเนาะจริงไหมครับไม่จำเป็นต้องไปถ่ายเองนะครับภาพต่างๆของเควนซี่ออกมาไม่ว,ว่าจะเป็นน้ําตกนะครับลูฟท็อปต่างๆหรือแม้แต่ ภาพพิพินภต่างๆก็สวยงามได้ด้วยเช่นกันอันนี้คือเควนครับที่สามารถทําเรื่องของเทสได้สวยงามและตัวต่อมานะครับเควนถ้าเข็บเพสแล้วตัวต่อมาก็ต้องเป็นอย่างนี้พร้อมครับ2วินาทีเอาไปได้เลยครับเก็บไปเล่นก่อนได้ครับอยาปรับอย่างแตกตรงไหนใช้ได้เลยครับโอเคนะ2อครบแล้วนะครับขวออุญยาไปต่อ ดังนั้นตัวสุดท้ายถ้าไม่ให้ใบแดนพาก็จะเสียใจครับมันจะน้อยใจผมเลยให้ใบแดนเก่งในเรื่องของฟูนี่ครับใครชอบอาหารบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูความกันภาพของอาหารจะสามารถใจหนอกมาได้ด้ยวยแบบนี้ครับ งงสวยงามไหมอ,อันนี้คือ Bi t e Dance ครับเราสามารถทำออกมาได้ด้วย C d a ดน e ขมงน,นเดงภายใต้สิ่งที่เรียกว่า d r e a m d AI A ครับซึ่งอย่างแฮมเบอร์เกอร์ลอยได้นะครับอย่างสเต็กก็ทอดทัางทันทีเดียวนะครับภาพต่างต่างนี้ทำออกมาได้คันแครงแนบเนียนครับซึ่งผมมองว่าทุกครั้งที่เราใจน,นี้ C ีแดน e จะให้มาทั้งหมด4ภาพครับให้เราเลือกว่าภาพไหนสวยกว่ากันและข้อดีมากกว่านั้นจาก4ภาพสามารถกด Gen e r a เ e เป็นวิดีโอได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้คือพร้อมครับแจกอีกรอบนึงดีกว่านะครับใครอยากกินซูชิเย็นนี้ถ่ายไม่ได้ครับสมมุติภาพนี้สวยนะครับก็สามารถนําไปปรับเป็นมุมต่างๆได้ครับภาพเป็นแบบนี้เลยสองวิธีครบแล้วนะครับไปต่อครับและนะครับถามว่าเออเมื่อกี้พูดมาแล้วสามตัวเราใช้ตัวไหนดีคําตอบอาจจะไม่ใช่ว่าใช้ตัวไหนดีครับแต่อยู่ที่ว่าคุณจะใช้ความเก่งของแต่ละตัวมาให้ไปไกลมากขึ้นได้อย่างไรผมเรียกมันว่าฟิวชั่นครับ เอามารวมกันความเด็ดของแต่ละด้านเห็นไหมครับมีทั้งฟู้ดมีทั้งคนมีทั้งเพสเอามารวมกันได้ครับแบบนี้ภาพแรกคนของนาโนบันนา a รวมกับซีด c e ออกมาเป็นคนเชื้อกแบบฟง